ROG Phone 6เผยสเปคก่อนเปิดตัวนะครับจัดเต็มเอาใจสายเกมเมอร์ด้วยหน้าจอลื่นไหลรีเฟร h ร้เฮิร์ตช์ชิปเซ็ต Snapdragon 8 p l พั g เจนหและให้แรมมาสูงมากถึง 18GB ซ Xiaomi 12S Ultra เผยดีไซน์จริงโชว์เครื่องในเรื่องของกล้องหลังที่มาพร้อมกับไลกาแล้วก็เซ็นเซอร์ของ Sony IMX 989ขนาดใหญ่ที่1นิ้วได้เรียกว่างานนี้เนี่ยเขาเอาเรื่องกล้องจริงๆจ,จังๆมากเลยสำหรับแบรนด์ Xiaomi สวัสดีครับกับมารในข่าวสารดีดีทางไอทเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าเนวรับแผนเนกาซาส,สิบัทีในข่าวสารดีดีทางไอทีครับรับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ช่ของเราด้วยนะครับ ผู้ใจ้พข่าวสารที่มาเดบแบบนี้เป็นประจำทุกวันเดือนกระกฎาคมนี้นะครับถือว่าเป็นเดือนแห่งการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ที่เรียกว่ามากมายเลยทีเดียวซึ่งอีกหนึ่งในสมาร์ทโฟนเรือธงที่จะเน้นเปิดตัวทําการตลาดในช่วงเดือนนี้ก็คงหนีไม่พ้น ASUS ROG Phone 6ว่าทีโทรศัพท์มือถือเกมมิ่งตัวแรงและล่าสุดนะครับได้มีภาพชัดๆของตัวเครื่องว่าหน้าตาของเขาเนี่ยจะมีดีไซน์แบบไหนออกมาเป็นที่เรียบร้อย ภาพดังกล่าวถูกปเปิดเผยมาจากทิฟเตอร์นะครับแหล่งข่าวสุดขารประจําอย่างอีวานบรัสที่มีความน่าเชื่อถือได้สูงในวงการเลยได้ปล่อยภาพ ROG Phone 6ให้เราได้เห็นการโดยสมาร์ทโฟนรุ่นดังกล่าวตัวนี้จะมาพร้อมกับดีไซน์ที่คล้ายคลึงกับ ROG Phone 5S รุ่นก่อนหน้านี้โดยจะมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผล AMOLED ตัวเครื่องบางเฉียบนะครับขนาด6.78นิ้วในเรื่องของขอบหน้าจอและขนาดหน้าจอนะและในเรื่องของแรมนะครับตัวนี้ก็ให้มาเยอะอยู่นะครับเหมาะสำหรับมือถือเกมมิ่ง มีค่ารนะีเฟล็กซหน้าจอ165เฮิร์ตซ์ในส่วนของฟอร์ดี้ของตัวเครื่องนะครับดูล้ำชลบเฉียวนะครับเกมมิ่งเกียร์ตามสไตล์เขาเลยมี LED นะครับเป็นไฟโลโก้ ROG ด้วยกล้องหลังเล่นหลักนะครับเขาให้มา64ล้านพิกเซลมี ultra wide มาโครนะครับและนี่ส่วนของชิปเซ็ตเป็น Core i7 ตระกูลแปดพัท Gen หนึ T ่งส่วน RAM เนี่ยเขาให้มาสูงสุดที่18บแกิกนะครับเขาก็จะมีหลายรุ่นให้เราได้เลือกในเรื่องของ RAM ส่วน ROM ก็เช่นเดียวกันนะครับสูงสุดที่512ร้อ ในเรื่องของแบตเตอรี่6,000ม ah, ิลลิแอมป์การชาร์จโดย65วัตต์ก็ต้องมาติดตังกันต่อไปนะครับว่า ROG Phone 6เปิดตัวแล้วเนี่ยราคายังไงแรงมากน้อยแค่ไหนมีรุ่นไหนบ้างนะครับเดี๋ยวไว้มาอัปเดตให้ทราบไปอีกครั้งหนึ่งเมื่อเปิดตัวครับแล้วที่มีข่าวลือมาพักนึงแล้วแหละล่าสุดก็มีภาพหลุดโปสเตอร์โชว์ดีไซน์ของตัวเครื่องจริง Xiaomi 12S Ultra ออกมาแล้วนะครับ ว่าที่โทรศัพท์มือถือตัวท็อปกล้องจัดเต็มจากไลกาเป็นรุ่นแรกของทางค่ายด้วยเซม่ Ultra สิบองเอสอัจะมาพร้อมกับโมดูลกล้องขนาดใหญ่นะครับที่มีการดีไซน์ไปจากรุ่นก่อนหน้านี้แตกต่างออกไปนะครับอย่างสิ้นเชิงเลยมาพร้อมกับการประทับกาโลโก้ไลกานะครับไว้ชัดเจนนอกจากนี้เนี่ยยังยืนยันในเรื่องของกล้องตัวหลักครับเป็นของ Sony IMX 9 8 9รุ่นใหม่นะครับที่มีขนาดใหญ่ถึง1นนิ้วแล้วมีการเปิดเผยในเรื่องของภาพถ่ายนะครับด้วยเช่นเดียวกัน สำหรสเปกอื่นๆนั้นเชื่อว่า Xiaomi 12s ultra นั้นคาดการว่าจะมาพร้อมกับ16จับเบลคอน8 Plus Gen1 และหน้าจอ a m o r e d ขอบโค้งทั้ง2ด้านนะครับความคามชัด QHD+ Refresh Rate 120Hz และก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับในเรื่องของฟีเจอร์ที่น่าสนใจของตัวกล้องแบบใหม่ของเขารวมถึงราคาด้วยเดี๋ยวถ้ามีขอม้อมูลเพิ่มเติมเปิดตัวแล้วมาอัปเดตกัน สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับหลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าในช้อปปีดูนะครับขายสินค้าต่างๆมากมายเลยเพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุนซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับโดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับสามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลยโดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR ว o d e ค้ที่เราโชว์ไว้ ที่บริเวด้านหน้าจอนะครับหรือว่าเลือกลิง์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานามาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับกด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆและคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับช่องของเรามี Facebook Fan Page แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย